ช่วงเช้าจ้า มื้อนี้เป็นช่วงเช้าของวันที่ 11 ธันวาคม สิพามารดน้ำผัก มาเลยจ้า มาเบิ่งกัน เอาอันนี้ก่อน เอาผักชี เอาผักชีก่อน ต้นบักพริกกำลังยืดโต อันนี้เป็นกระเทียม กระเทียมในหัวเราล่ะ อันนี้ผักอีตู่ ผักอีตู่ ผักแมงลัก อันเดียวกัน ผักอีตู่ช่วงปลูกแรกๆ มัน เราต้องรดน้ำหลายๆ เด้ เพราะว่ามันค่อยสิแตกยอด แตกยอดหลายแล้วมันสิงาม งามขึ้นเร็ว ผักบุ้งนี่งามงาม จะเก็บไปขายเด้ รดขึ้นฉ่าย อันนี้กุ้ยช่าย หรือว่าผักแป้น มันติดแล้ว เอาผักอันนี้กัน สะระแหน่ กล้าพริกจ้า ต้นพริก ส่ำนี้ล่ะจ้า ช่วงเช้า กับมาเบิ่งอัน รดน้ำผักช่วงเช้าจ้า จ้า ส่ำนี้กันเด้อจ้า สวัสดีจ้า